ถ้าเราลองนึกภาพการเดินทางสู่การตื่นรู้นะคะ เหมือนการรักษาคนไข้ของหมอคนหนึ่งเลย มันจะมี สาม step ที่น่าสนใจมากๆ step แรกเนี่ยเหมือนหมอวินิจฉัยโรคตรงๆเลยค่ะ ชี้ให้เห็นว่า นี่นะ คุณกำลังป่วยอยู่ มีความทุกข์ พอครั้งที่สองก็เหมือนการผ่าตัดใหญ่ที่ต้นตอเลย คือสอนเรื่องความว่างเปล่า เพื่อให้เราทลายความยึดมั่นทั้งหมดทิ้งไป แต่การหมุนกงล้อธรรมครั้งที่สามนี่สิคะ คือจุดพลิกผันที่น่าทึ่งที่สุด คือการบอกว่า จริง ๆ แล้วเราไม่เคยป่วยเลยตั้งแต่แรก
ครับ
คำถามที่ชวนให้คิดตามเลยของการคุยกันวันนี้ก็คือ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงคะ ที่เราไม่เคยป่วยเลย นี่คือหัวใจสำคัญของการหมุนกงล้อธรรมครั้งที่ สาม ที่นำเสนอแนวคิดที่แบบเปลี่ยนเกมไปเลยว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีธรรมชาติพุทธะอยู่แล้วโดยกำเนิด
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดที่เรียกว่าตถาคตครภหรือพุทธธาตุจากแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลย เพื่อจะทำความเข้าใจว่าทำไมคำสอนนี้ถึง เอ่อ ถึงจำเป็นต้องมีขึ้นมา แล้วมันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการปฏิบัติธรรมไปอย่างสิ้นเชิงได้ยังไง มันคือการเปลี่ยนจากความรู้สึกขาดแคลนไปสู่ความรู้สึกมั่งคั่งที่มีอยู่แล้วนะครับ
โอเคค่ะ คือต้องยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ได้ยินคำสอนจากการหมุนครั้งที่สองที่ว่าทุกอย่างว่างเปล่าเนี่ย มันฟังดูปลดปล่อยดีนะคะ เหมือนเราไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรเลย
ครับ
แต่พอคิดไปคิดมาลึกๆ มันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าทุกอย่างว่างเปล่าจริง ๆ แล้วความดี ความพยายามหรือแม้แต่การตรัสรู้ มันจะมีความหมายอะไรล่ะคะ มันทำให้รู้สึกเคว้งเคว้งได้เหมือนกัน
เป็นความรู้สึกที่ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรารู้สึกแบบนั้น ในสมัยพุทธกาลก็มีผู้ปฏิบัติธรรมกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกแบบเดียวกันเลย นี่คือจุดเริ่มต้นของการหมุนครั้งที่ สาม เลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ที่จะมองว่าเป็นอิสรภาพ พวกเขากลับตีความไปในทางสุดโต่งจนเกิดความท้อแท้สิ้นหวัง คำถามที่ตามมาก็คือ ถ้าทุกอย่างมันว่างเปล่า แล้วเราจะพยายามปฏิบัติไปเพื่ออะไร
อืม
หรือถ้าไม่มีตัวตนของเราอยู่จริง แล้วใครกันล่ะ ที่จะเป็นคนตรัสรู้ หนักที่สุดคือการเข้าสู่ภาวะศูนยตานิยมไปเลย คือคิดว่าในเมื่อทุกอย่างเป็นแค่ภาพลวงตา ชีวิตนี้ก็คงไม่มีความหมายอะไรเลย
โห
แล้วมันยังมีคำถามเชิงตรรกะที่ลึกซึ้งกว่านั้นด้วยนะครับ คือถ้าทุกสิ่งว่างเปล่าจากแก่นแท้ของตัวเองจริง ๆ แล้วปัญญาอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ความเมตตากรุณาอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันผุดขึ้นมาจากความว่างเปล่าเฉยๆได้ยังไง
นั่นสิคะ
รากฐานของการตรัสรู้คืออะไรกันแน่ ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงต้องหมุนกงล้อธรรมเป็นครั้งที่สามเพื่อชี้ให้เห็นอีกด้านหนึ่งของความจริงครับ เป็นเหมือนด้านบวกของความว่างเปล่า และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจที่มั่นคงให้กับผู้ปฏิบัติ ว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เริ่มต้นจากสมบัติที่เรามีอยู่แล้ว
โอ้โห ไอ้คำว่าด้านบวกของความว่างเปล่านี้แหละค่ะที่ติดใจมาก มันเหมือนเป็นแนวคิดที่พลิกความเข้าใจเดิมๆไปเลย แล้วในข้อมูลก็มีคำศัพท์เฉพาะสำหรับเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ คือคำว่าตถาคตครัม
ใช่แล้วครับคำว่าตถาคตครัมหรือทถาคตการพา เป็นคำที่ลึกซึ้งมากครับ คำว่าตถาคตก็คือพระพุทธเจ้า ส่วนคำว่าครัมหรือการบ้าในภาษาสันสกฤต มีความหมายซ้อนกันอยู่สองชั้นครับ
ค่ะ
ความหมายแรกคือ ครัน womb เหมือนการตั้งท้อง ซึ่งสื่อเป็นในว่า เราทุกคนกำลังตั้งครรภ์ความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ภายในตัวเรา รอวันที่จะสมบูรณ์แล้วก็ปรากฏออกมา
อืม
ส่วนความหมายที่สองคือแก่น ซึ่งอันนี้จะตรงตัวกว่า คือบอกว่าแก่นแท้หรือเนื้อแท้ของเรานั้น คือความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาใหม่
สุดยอด แปลว่ามันไม่ใช่แค่ความเป็นไปได้ไกล ๆ ว่าเราอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่มันคือการยืนยันว่า ธรรมชาติที่แท้จริงของเราคือพุทธะอยู่แล้วนี่เอง
ถูกต้องครับ
ในข้อมูลยังใช้คำอื่นๆอีกนะคะ อย่างธาตุที่เปรียบเหมือนแร่ทองคำที่ฝังอยู่ในดิน
ครับ
หรือโคตระที่บอกว่าเราอยู่ในวงวานหรือตระกูลเดียวกับพระพุทธเจ้า หรือพีชะ ที่บอกว่าเราทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งการตรัสรู้รอวันเติบโตอยู่
ถูกต้องครับ ทุกคำล้วนชี้ไปที่สิ่งเดียวกัน คือศักยภาพที่สมบูรณ์พร้อม ซึ่งมีอยู่แล้ว
พอพูดแบบนี้แล้วมีคำตรัสหนึ่งในคัมภีร์ที่อ่านเจอแล้วขนลุกเลยค่ะ ท่านบอกว่าแม้จะถูกกิเลสนับไม่ถ้วนปกคลุมอยู่ แต่ภายในสรรพสัตว์ทั้งปวงนั้น มีปัญญาแห่งตถาคตที่สมบูรณ์สว่างไสวัย แล้วก็ไม่เคยเสื่อมสลายอยู่แล้ว มันเป็นไปได้ยังไงที่เราจะมีของล้ำค่าขนาดนั้นอยู่กับตัว แต่กลับไม่เคยรู้เรื่องเลย มันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะคะ
นั่นคือโศกนาฏกรรมของสังสารวัฏเลยครับ และเพราะมันน่าเหลือเชื่อขนาดนั้น พระพุทธองค์จึงต้องทรงยกอุปมาที่งดงามแล้วก็เห็นภาพมากๆ ถึง เก้า อย่าง เพื่อพยายามอธิบายสภาวะนี้ให้เราเข้าใจ
อยากคุยเรื่องอุปมาพวกนี้จังเลยค่ะ ช่วยยกตัวอย่างอันที่มันแบบกระทบใจมากๆให้ฟังสักสองสามอันได้ไหมคะ
ได้เลยครับ อุปมาที่มักจะถูกยกมาพูดถึงบ่อยที่สุด เพราะมันทรงพลังมาก ก็คือเรื่องพระพุทธรูปทองคำที่ถูกห่อด้วยผ้าขี้ริ้ว หรือพระพุทธรูปทองที่ถูกเคลือบด้วยดินเหนียว ลองนึกภาพตามนะครับ เราเห็นก้อนดินหรือผ้าขี้ริ้วเก่าๆ สกปรก เราก็คิดว่ามันไร้ค่าแล้วก็โยนทิ้งไป
ค่ะ
โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าข้างในนั้นมีพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ ผ้าขี้ริ้วหรือดินเหนียวนั้นก็คือกิเลส ความโกรธ ความโลภ ความหลงของเรานี่แหละครับ ที่ห่อหุ้มธรรมชาติอันงดงามของเราไว้
อุปมาเรื่องขุมทรัพย์ใต้บ้านคนจนนี่ก็ โหมันทั้งให้ความหวังแล้วก็น่าเจ็บใจในเวลาเดียวกันเลยนะคะ การที่เรายากจนข้นแค้นทั้งๆที่มีสมบัติมหาศาลฝังอยู่ใต้พื้นบ้านตัวเองแท้ๆ แค่ไม่เคยคิดจะขุดลงไปดูมันสะท้อนชีวิตเรามากๆเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนถึงการที่เรามัวแต่มองหาความสุขจากสิ่งภายนอกตลอดเวลา วิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆ โดยที่ไม่เคยตระหนักเลยว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่กับเรามาตลอด และอีกอันที่คล้ายกันคือ ทองคำในกองขยะ ที่สอนเราว่า อย่าได้รังเกียจความทุกข์หรือกิเลสของตัวเอง
อืม
เพราะในที่ที่ดูสกปรกที่สุดนั่นแหละ ที่สมบัติล้ำค่าที่สุดซ่อนอยู่
ประเด็นสำคัญของอุปมาทั้งหมดนี้ก็คือ ไม่ว่าสิ่งปกปิดภายนอกมันจะดูสกปรก หนาเตอะหรือน่ารังเกียจแค่ไหน
ครับ
เนื้อแท้ข้างในก็ไม่เคยแปดเปื้อนหรือเปลี่ยนแปลงไปตามเลย ทองคำก็ยังเป็นทองคำเสมอ เหมือนกับพุทธภาวะในตัวเรา
ถูกต้องที่สุดครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของการหมุนกงล้อธรรมครั้งที่ สาม คือการขีดเส้นแบ่งอย่างชัดเจนระหว่างกิเลสกับธรรมชาติพุทธะ ว่ามันเป็นคนละสิ่งกันโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
ถ้าเราลองเปรียบเทียบดูจะเห็นภาพเลยครับ กิเลสเนี่ยเป็นของชั่วคราว เป็นเหมือนแขกที่ไม่ได้ตั้งใจเชิญ จรมาแล้วก็จรไป มันมาจากปัจจัยภายนอก เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และที่สำคัญคือมันชำระล้างออกไปได้ แต่ในทางกลับกัน ธรรมชาติพุทธะของเรานั้น เป็นของถาวร เป็นเนื้อแท้ของเรา ไม่ได้มาจากไหน ไม่เคยเคลื่อนไหวหรือเสื่อมสลาย และไม่มีอะไรในโลกสามารถทำลายมันได้เลย
เดี๋ยวนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับเรื่องเมฆกับดวงอาทิตย์เลยนี่ ที่อ่านเจอในข้อมูลมา เขาเปรียบเทียบว่ากิเลสก็เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังดวงอาทิตย์
อ่า ใช่เลยครับ
เมฆมันลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันไม่ใช่เนื้อแท้ของท้องฟ้า แต่ดวงอาทิตย์ซึ่งก็คือธรรมชาติพุทธะของเราเนี่ยส่องสว่างอยู่เสมอ ไม่เคยดับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยแม้แต่จะหรี่แสงลงเลย
เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมครับ อุปมาเรื่องดวงอาทิตย์กับก้อนเมฆนั้น สรุปหัวใจของคำสอนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับ
อ่ะ
การปฏิบัติธรรมในมุมมองนี้ จึงไม่ใช่การพยายามสร้างดวงอาทิตย์ขึ้นมาใหม่จากความว่างเปล่า แต่เป็นเพียงแค่การปัดเป่า หรือรอให้ก้อนเมฆแห่งกิเลสและความไม่รู้ มันสลายตัวไป แล้วแสงสว่างที่มีอยู่แล้วก็จะปรากฏออกมาเอง
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่มันก็ทำให้ยังงงๆอยู่นิดหน่อย คือในเมื่อการหมุนครั้งที่สองบอกว่าทุกอย่างว่างเปล่า ไม่มีแก่นแท้ แต่ครั้งที่สามกลับมาบอกว่ามีแก่นแท้ที่เป็นพุทธะอยู่ข้างใน มันฟังดูขัดกันเองมากๆเลยนะคะ ตกลงมันว่างเปล่าหรือมันมีแก่นแท้กันแน่
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ก็จะมองว่าคำสอนขัดแย้งกันจริง ๆ คำตอบก็คือไม่ได้ขัดแย้งกันเลย แต่เป็นการมองความจริงเดียวกันจากมุมที่ละเอียดขึ้นเรื่อย
อ๋อ
และเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันให้สมบูรณ์ครับ ลองคิดตามแบบนี้นะครับ ครั้งแรกสุดบอกว่า บุคคลไม่มีตัวตน คือไม่มีตัวฉันที่เที่ยงแท้ ครั้งที่สองขยายความไปอีกว่า แม้แต่ส่วนประกอบต่างๆ หรือกิเลสเองก็ไม่มีอยู่จริงโดยตัวมันเอง มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ทั้งตัวเราและกิเลสจึงว่างเปล่าจากแก่นแท้ที่ตั้งอยู่ไว้ด้วยตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่การหมุนครั้งที่ สาม เป็นการสรุปในเชิงบวกว่า แล้วอะไรล่ะที่เหลืออยู่เมื่อความว่างเปล่าจากกิเลสปรากฏ สิ่งที่ปรากฏออกมาก็คือ ธรรมชาติแท้คือความตรัสรู้ ที่ไม่เคยว่างเปล่าจากคุณสมบัติอันดีงามเลย มันคือความว่างสองชั้นครับ คือว่างจากสิ่งที่เป็นมลทิน แต่ไม่เคยว่างจากสิ่งที่เป็นเนื้อแท้
พอจะเก็ตแล้วค่ะ ในข้อมูลมีอุปมาเรื่องกระจกที่ช่วยให้เข้าใจเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลย เขาบอกว่าการหมุนครั้งที่หนึ่งเหมือนการบอกว่าคราบสกปรกบนกระจก ไม่ใช่ตัวกระจกที่แท้จริงนะ
ครับ
ซึ่งก็คือตัวตนไม่มีอยู่จริง ครั้งที่สองบอกลึกลงไปอีกว่า แล้วอีกคราบสกปรกนั่นน่ะ จริง ๆ แล้วมันก็ไม่มีอยู่จริงโดยตัวมันเองหรอก คือทุกสิ่งว่างเปล่า
ใช่
และครั้งที่ สาม เป็นการสรุปที่ให้กำลังใจที่สุดว่า ไม่ต้องกังวลไป ตัวกระจกเองเนี่ยใสสะอาดและสะท้อนแสงได้โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว แค่เช็ดคราบออกไปเท่านั้นเอง
ใช่เลยครับ อุปมากระจกนี้สมบูรณ์แบบมาก มันแสดงให้เห็นว่าทั้งสามคำสอนไม่ได้ขัดกัน แต่กำลังอธิบายแง่มุมต่างๆ ของความจริงเดียวกัน
พอเข้าใจแบบนี้แล้วโหมันพลิกวิธีคิดไปเลยนะคะ จากเดิมที่รู้สึกว่าเราเป็นแค่สัตว์โลกธรรมดาคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยกิเลส เราต้องพยายามอย่างหนักแทบตายเพื่อจะสร้างหรือกลายเป็นพระพุทธเจ้า มันเหมือนเป้าหมายอยู่ไกลลิบๆเลยแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราแค่ต้องค้นพบหรือกลับคืนสู่สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว
ครับ
มันลดแรงกดดันและความรู้สึกสิ้นหวังไปได้เยอะเลยนะ
ถูกต้องครับ นั่นคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ที่สุดเลย จากแนวคิดเรื่อง becoming หรือการพยายามกลายเป็น ไปสู่แนวคิดเรื่อง awakening คือการตื่นรู้หรือการค้นพบ
ค่ะ
แนวคิดแบบเดิมทำให้การตรัสรู้ดูเป็นเรื่องที่ต้องสร้างขึ้นใหม่จากศูนย์ทำให้เรารู้สึกว่ามันช่างห่างไกล ยากเย็นแสนเข็ญ แต่แนวคิดใหม่นี้บอกเราว่า สิ่งนั้นอยู่กับเราแล้ว เป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วกำลังใจมันมาทันที
จริงค่ะ
การปฏิบัติจึงไม่ใช่การสร้างปัญญาขึ้นมาจากความว่างเปล่า แต่คือการขจัดสิ่งที่บดบังปัญญาที่มีอยู่แล้วออกไป มีอุปมาเรื่องช่างแกะสลักหินครับ เขาไม่ได้สร้างรูปปั้นขึ้นมาใหม่นะ แต่เขาค่อยๆ สกัดหินส่วนเกินที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อเผยให้เห็นรูปปั้นที่งดงาม ซึ่งซ่อนอยู่ข้างในนั้นมาโดยตลอด
แต่ถ้าคิดแบบ เอ่อ ขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะคะ ในเมื่อเราเป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว แล้วจะเหนื่อยปฏิบัติไปทำไมล่ะคะ ก็นอนรอเฉยๆไม่ได้เหรอคะ เดี๋ยวมันก็คงปรากฏออกมาเอง
เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมามาก และเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดเลยครับ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นได้ สาม รูปแบบหลักๆ อย่างแรกก็คือความเกียจคร้านอย่างที่ว่ามาเลย คำตอบก็คือ การที่คุณมีทองคำฝังอยู่ใต้ดิน ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลงมือขุดมันขึ้นมาใช้
อ๋อ
การรู้ว่ามีอยู่คือขั้นตอนแรก แต่การลงมือขุดคือการปฏิบัติที่ขาดไม่ได้
แล้วอย่างที่สองล่ะคะ
อย่างที่สองคือ ความหยิ่งยโส ที่อาจจะคิดว่า ฉันมีธรรมชาติพุทธะ ฉันก็คือพระพุทธเจ้านะ ฉันดีกว่าคนอื่น
อืม
คำตอบก็คือ ทุกคนมีพุทธทาสเหมือนกันหมด ไม่มีใครพิเศษไปกว่าใคร การตระหนักถึงพุทธทาสควรจะนำมาซึ่งความถ่อมตน และความเคารพในสรรพสัตว์อื่น ไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง และอย่างที่สามที่อันตรายไม่แพ้กันคือ การปฏิเสธความรับผิดชอบ โดยอ้างว่า ในเมื่อกิเลสเป็นของชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของฉัน งั้นฉันก็ไม่ต้องรับผิดชอบการกระทำที่เกิดจากกิเลสสิ
โห อันนี้อันตรายมาก
ครับ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เพราะแม้กิเลสจะชั่วคราวและไม่ใช่ตัวเรา แต่มันก็สร้างกรรมและส่งผลกระทบที่เจ็บปวดได้จริง ๆ ทั้งต่อตัวเองและคนอื่น
แปลว่าการทำความเข้าใจที่ถูกต้องจึงสำคัญมากๆ การมีพุทธทาสไม่ได้หมายความว่าเราสมบูรณ์แบบแล้วในตอนนี้ แต่หมายความว่าเรามีศักยภาพที่จะสมบูรณ์แบบ และการปฏิบัติของเราจะสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะเราไม่ได้กำลังทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เราแค่กำลังกลับคืนสู่ธรรมชาติเดิมแท้ของตัวเองเท่านั้น
ถูกต้องครับ มันคือการรับประกันว่าความพยายามของเราจะไม่สูญเปล่า
ถ้าจะให้สรุปการเดินทางผ่านคำสอนทั้งสามครั้งนี้นะคะ ไปเจอนักปราชญ์ท่านหนึ่งเปรียบเทียบกับการปีนเขาไว้น่าสนใจมากเลย
ครับ
เขาบอกว่าการหมุนครั้งที่หนึ่งเหมือนการบอกให้เรารีบออกจากหุบเขาแห่งความทุกข์นี่ซะ ครั้งที่สองบอกเราว่าไม่ต้องกลัวภูเขาลูกนั้นน่ะมันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดหรอกนะ มันเป็นเพียงภาพลวงตา เป็นแค่สายหมอกเท่านั้น
อืม
และครั้งที่สามซึ่งเป็นการเปิดเผยความจริงขั้นสูงสุด บอกกับเราว่า ความจริงแล้วเราอยู่บนยอดเขามาโดยตลอด แค่เราลืมไป
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมและงดงามมากครับ และต้องย้ำอีกครั้งว่า นี่ไม่ใช่แค่คำพูดปลอบใจเพื่อให้เรารู้สึกดี แต่มันคือความจริงสูงสุดที่นำเสนอในคำสอน การปฏิบัติทั้งหมดของเรา จึงเป็นเพียงกระบวนการค่อยๆนำเมฆหมอกแห่งความไม่รู้ออกไป เพื่อให้แสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่ส่องจ้าอยู่แล้วตลอดเวลา ได้ปรากฏออกมาอย่างเต็มที่
อืม
ไม่มีอะไรใหม่ถูกสร้างขึ้นมาเลย มีเพียงการจำได้ว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้ดิฉันนึกถึง ภาพของคนคนหนึ่งที่เดินทางไกลแสนไกลเพื่อจะกลับบ้านค่ะ เขาเหนื่อยล้าแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาตลอดทาง เพียงเพื่อที่วันหนึ่งจะได้ตระหนักขึ้นมาว่า แท้จริงแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยจากบ้านไปไหนเลย บางทีการเดินทางที่ยาวนานที่สุดก็อาจเป็นการเดินทางเพื่อกลับมาค้นพบสิ่งที่เรามีอยู่กับตัวแล้วตั้งแต่ต้นนี่เองนะคะ